สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ Jumbo Lamduan Latigo วันนี้ Open Box ครับ มีของมาส่งอีกหนึ่ง กล่องนะฮะ เขียนมาเลยว่าดอยช้าง Professional Premium Single Estate Coffee Bean From นะฮะ Bean from ดอยช้าง Professional นะเป็นกาแฟจากดอยช้างครับ ซึ่งซื้อมา สั่งจากเว็บไซต์ Lazada เช่นเคยนะฮะ จะส่งโดยบริษัท นินจา อันนี้นินจามาใหม่เลยผมไม่รู้เรื่องเลย นินจาคืออะไร อันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้บริการก็ดีครับ พนักงานก็ กลัวโควิดนิดหน่อย <laughs> ก็ธรรมดานะช่วงนี้ แกะเลยฮะ เรามา ดมความหอมของกาแฟดอยช้าง แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำกินเลย นะฮะทำกินเลย ดริปกันเลยดีกว่านะ โอ้โห ซีลมาแบบ เราต้องอาศัยเครื่องมือแล้วแหละ แบบนี้ ไม่ออกเลย แป๊บหนึ่งนะฮะ มาละมีตึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูว่าการส่งพัสดุเป็นยังไง แล้ววันนี้เราชิมด้วย นะ แต่ว่าเปิดกล่องมานี่หอมเลยนะ หอมเลย มีความหอมเลย โอเค โอ้ น่ารักมากเลย นี่คือความน่ารักของเขาคือเขามีแมสมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์อะไรแบบนี้ คือทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจเมื่อเปิดขึ้นมา อันนี้เป็น เทคนิคที่ดีมากนะ ดีมากสำหรับการทำการตลาดชอบนะฮะ แล้วก็มี โบชัวมาด้วยนะครับ พูดถึงอะไร มี การเขาเรียกอะไรนะ บอกถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ มีหอมเข้มหนักแน่นมีโอ้โหมีหลายรุ่นอ่ะพูดง่ายๆ <laughs> กาแฟมีหลายท้ายมากให้เราเลือกนะครับนี่ โหดีแล้วก็มี LINE แอดด้วยเผื่อเราจะสั่งเพิ่มนะฮะ ดีครับ มีขายใน Shopee แล้วก็ Lazada โอเค การตลาดชื่นชม Professional จริงๆนะ นี่ครับการแพ็กเกจจิ้ง โอ้ เป็นกาแฟบดมาแล้ว ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้อง บดด้วยมือปกติผมบดด้วยมือแต่ผมดริบด้วยหม้อโมค่านะครับ250 กรัมครับ โอ้ราคา เท่าไหร่เนี่ย ราคาเท่าไหร่เอ่ย180 กว่าบาทไม่แพงนะ180 กว่าบาทผมถือว่าโอเคเลย นะครับดอยช้างนะ สูตรอะไรเนี่ย 100% French นะครับ Professional Premium นั่นแหละที่ผมบอก คั่ว Darkness คั่วเข้ม Darkness 5:5 roast นะหอมนี่ บีบตรงนี้ก็จะมีปุ่มไว้สำหรับดม หอมหอมมากโอเคเดี๋ยวเราไปชิมกัน บดมาแล้ว สบายเลยคันนี้ นี่ เราไม่มีตัวสแตมป์นะฮะใช้นี่ด้วยกันเบาๆ จะต้มเลย แล้วก็ เราจะมาลองชิมกันดูว่า รสชาติเป็นยังไง หอม หอมแล้วก็รสชาติออกเป็นยังไงนะครับ นี่เมื่อก่อนเรารีวิวไว้ยังเนี่ยไอตัวนี้รีวิวแล้วดิใช่ ใช้ดีมากนะสรุปว่าไอ ที่สั่งมาเนี่ยไอหม้อสนามกับไอเนี่ย ราคา500 กว่าบาทเอง ดีมากเลยใช้แบบทน เอาพูดง่ายๆว่าตอนนี้ใช้มาประมาณ เขาเรียกอะไรนะ เดือนหนึ่งได้ คุ้มเลย ของจีนก็ใช้ได้อยู่ พอไปได้พอไปได้ ต้มนะฮะรอ อ้าวเดือดแล้วครับเดือดแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาชิมกัน นะว่า กาแฟดอยช้างรสชาติเป็นยังไง กาแฟต้มเช้าๆ เรียบร้อยครับ กาแฟดอยช้างนะฮะที่สั่งมา Open Box นะครับ หอม หอมตั้งแต่ในถุงแล้วล่ะพอต้มปุ๊บก็ กลิ่นนี้ ได้เลยนะได้เลยอะปลุกเลยอะตื่นเลยตาสว่างเลย นี่แค่ดมกลิ่นนะ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำอีกหน่อยนะมันร้อน คือกินอเมริกาโน่เนี่ยไม่ต้องเข้มข้นนะครับไม่ได้กินเอสเปรสโซ่ กินแบบอุ่นๆกินเรื่อยๆเติมน้ำหน่อย โหหัวเข้ม เข้มข้น รสชาติสะใจจริงสะใจมาก ผ่านนะฮะสำหรับดอยช้างสำหรับคนที่ชอบ ความเข้มข้น แบบในระดับสูงสุดผมแนะนำเลยว่าดอยช้างไม่เคยทำให้ผิดหวังนะดอยช้างไม่เคยทำให้ผิดหวัง เวลาขับรถนะฮะ ก็จะมีดอยช้าง ที่ผมแวะดอยช้าง พันไทย แล้วก็ ชอบไปกินตาม local นะฮะร้าน local ร้าน ตาม ที่เปิดตามสถานที่นั้นๆแต่ไม่กินแบรนด์แบบ chain นะฮะกิน local กาแฟของแต่ละที่ มันก็ให้ความแตกต่างไปสำหรับวันนี้ Open Box กับกาแฟ อร่อยๆนะครับดอยช้าง เยี่ยมครับ